แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้อยากให้ออกไปเพราะว่ามันแดดแล้วก็ มื้อนั้นคือว่ามากินข้าวน้อยเนาะ ไปด้วยไปไปด้วยกันเด้อไปเออไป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  เออโนโนโนน เอาลงเอาลงปั๊มน้องไอ้ปั๊มไอ้ลง เจ้าเผ็ดเออ เอออย่าดึงเออเออเออ
เกียร์มาเกียร์เกียร์
เฮ้ยหาแป้ง แต่งตัว แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมน สิบบ่หูดมาโชว์คักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำ โอ้ย
เอาครับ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 
อืม ไปดีนะ
ตับตับตับโนโน
โนโนจับตรงไหน
จับที
อืม ดูตาทำอะไร ฮะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย จับแก้มจับแก้มไหนคะแก้มตรงนี้เหรอคะแก้มตรงนี้เหรอคะ
ไม่ได้ยังสากันมาหรอก
อืมเดี๋ยวน้องไปนอนนอน นอน น้องไปนอนข้างบนพุ่นคนน่ะ คนน่ะ ไปอีกแล้ว โอ้ ฮะ
ห่อน
บ่
ขนาดนี้
โอ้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 พาน้องนอนเออเออพาน้องนอนเออเอาน้องนอนคนละคนนะลูกอ่ะนอนด้วยกันนะคะ นอนด้วยกันนะลูกนะ เออเออไหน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  โอ้ยฟังเสียงโกนนะพี่น้องเอาโกนดู
นม
นี่อันนี้เหรอนี่อะไรนี่ยุงเหรอ ยุงตัวหนึ่ง
บี
ไหน นอนด้วยคน นอนด้วยคนนะ ยายนอนด้วยคนนะ ไหนหลับสิหลับสิหลับยังไง อุ้ยแอร์ตัวนี้เย็นดีกว่า แอร์ตัวนี้เย็นดี อ๊บ
หยุด หยุด
อะไรนะ
หยุด
หยุด หลุดแล้ว ตูดน้องหลุดแล้ว ไว้ ไว้
นี่ดูดูดู
ทำให้หน่อยตลก ทำให้หนูหน่อย ทำให้หนูหน่อยบอกสิ
ไหน
ทำให้หนูหน่อย บอกก่อนสิ โอ้ย
หน่
ทำให้หนูหน่อยทำให้หนูหน่อยแว่นใหญ่แว่นใหญ่ แว่นใหญ่อยู่ตรงนี้นะ
มาแบบ แบบแบบ
ฮะ
เนี่ย
ใส่ให้หน่อย ไม่ใช่ว่าเฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย ยายใส่ให้
ไป ไป